ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ทุกคน Aristo Chic and Farm ตอนนี้เราไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่า เพราะว่ารอคนอื่นเขาแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวกัน ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือยังเราก็เลยเดินไปดูสระว่ายน้ำก่อนทุกคน ก็จะมีสไลเดอร์ด้วยสำหรับเด็กๆ และนี่ก็น่าจะเป็นถ้ำปะโอ้โห ฮัลโหล และนี่ก็คือบ้านที่เราพักทุกคน ก็จะเป็นเฮาส์สูททุกคน อันนี้จะเป็นบ้านเบอร์หก แต่ว่าราคาเท่าไหร่นี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทุกคนสามารถหาข้อมูลได้จากในเว็บไซต์ของเขา
สุกไหมสุกไหมเออขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนเรากินไข่ไม่สุกยังร้อนยังร้อนยังร้อนเดี๋ยวย้อย
และไม่ใช่ว่าที่นี่เขาจะเป็นแค่ resort อย่างเดียวนะทุกคน เขาก็มี farm ด้วย ที่นี่เขาก็จะมีสัตว์เนี่ย ไม่ว่าแกะ เป็ด ม้า แล้วก็อะไรอีกอะนึกไม่ออก นั่นแหละ แต่ว่าเรายังไม่ได้เดินไปดูตรงที่มันเป็นสัตว์เลยทุกคน สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับยิ้มมาสีเย้ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนั้นยังไงเราก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ทุกคน Aristo Chic and Farm และนี่คือสระว่ายน้ำของเขา สระว่ายน้ำเขาน่ารักมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสิบห้า เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะพาทัวร์บริเวณ resort ทุกคน เสียดายที่เราไม่มีโดรน นี่ดู อันนี้ก็คือบ้านแต่ละหลังของเขา แล้วมันก็ติดภูเขาเลยทุกคน แต่ตอนนี้อากาศก็เย็น เย็นจริงๆ
มีเย็นหลอกๆไหม
ไม่มี และตอนนี้เราก็อยู่บนหลังคาทุกคน
เขาเรียกดาดฟ้า
ก็มันยังไม่สูงมากก็เลยไม่อยากเรียกดาดฟ้า สำหรับตรงนี้เขาก็ให้เราน่าจะทำอะไรกินได้ใช่ไหม เอ๊ะ ไม่ได้สิก็เขาบอกว่าไม่ได้ให้ทำกับข้าวนี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน แล้วนี่ก็อันนี้เป็นทางลงจากหลังคาทุกคน เขาก็มีที่จอดรถด้วย นี่ มีรถกอล์ฟด้วยนะตรงนู้นน่ะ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  นอกจากนั้นยังสามารถวิ่งออกกำลังกายได้ด้วยทุกคน ตอนนี้เราไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่า เพราะว่ารอคนอื่นเขาแต่งตัว อาบน้ำแต่งตัวกันไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือยังเราก็เลยเดินไปดูสระว่ายน้ำก่อนทุกคน และนี่ก็คือสระว่ายน้ำ โอ้ย ก็จะมีสไลเดอร์ด้วยสำหรับ เด็กๆ และนี่ก็น่าจะเป็น ถ้ำปะ โอ้โห ฮัลโหล ส่วนเรื่องของสัญญาณมือถือนะทุกคน บางคนก็มีสัญญาณ บางคนก็ไม่มีสัญญาณ แต่ว่าเราก็ไม่เห็นต้องซีเรียสอะไร เพราะว่า เรามาพักผ่อนไงทุกคน ใช่ไหม เราที่นี่ก็ จะเข้ามา จากสวนผึ้งอะทุกคน เป็นระยะทางประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโล มันก็ ค่อนข้างจะ ลึกพอสมควรทุกคน แล้วเมื่อวันที่เรามาเนี่ย รถมันแบตหมดเว้ย เอ้ยไม่หมดดิแบบมันว่ามันสตาร์ทไม่ติด แล้วนี้ก็มี พี่ๆแถวนั้นน่ะ เขาก็มาไขขั้วแบตให้มันแน่นทุกคน รถก็เลยสามารถที่จะไปต่อได้ แล้วมันก็ ค่ำพอดีไงทุกคน พอมาถึงที่เนี่ย อันนี้คือจอดรถแบบว่า น้ำค้าง ดูดิ และนี่ก็คือบ้านที่เราพักทุกคน ก็จะเป็นเฮาส์สูททุกคน อันนี้จะเป็นบ้าน เบอร์หก แต่ว่า ราคาเท่าไหร่นี้เราก็ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทุกคนสามารถ หาข้อมูลได้จากในเว็บไซต์ของเขา และนี่ก็คือตึกที่เรามากินข้าวทุกคน ที่เรามากินข้าวนี่ก็ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของ ที่พักเลยทุกคน โอ้ยอันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ เขาก็ มีที่นั่งกินข้าวเนี่ยสองชั้นทุกคนแต่ว่าที่เรามายืนอยู่เนี่ยคือชั้นที่สามคืออยากรู้ไงว่า ชั้นที่สามเนี่ยสามารถนั่งกินข้าวได้หรือเปล่าเราก็เลยขึ้นมาดู แต่ว่ามันเป็น หลังคานะทุกคน เขาติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่ เดี๋ยวเราลงไปกินข้าวกันดีกว่า
สุกไหมสุกไหม เออขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน เรากินไข่ไม่สุก ยังร้อนยังร้อนยังร้อนย้อยๆอยู่
และไม่ใช่ว่าที่นี่เขาจะเป็นแค่ resort อย่างเดียวนะทุกคน เขาก็มี farm ด้วย ที่นี่เขาก็จะมีสัตว์เนี่ยไม่ว่าแกะเป็ดม้า แล้วก็ อะไรอีกอะ นึกไม่ออก นั่นแหละแต่ว่าเรายังไม่ได้เดินไปดูตรงที่มันเป็นสัตว์เลยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นทาง ของน้ำที่มันไหลมาจาก ภูเขาทุกคน แต่ตอนนี้มันแห้งอยู่ มันก็ไหลลงไปเรื่อยๆ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีมุมให้เราถ่ายรูปอีกหลายมุมเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตรงสะพานนี้ อันนี้สระว่ายน้ำก็ ไม่มีคนเลยทุกคน เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อเช้าเราก็ได้มาถ่ายไปแล้ว ตรงนี้ สระว่ายน้ำ แต่ตอนนี้แดดมันเริ่มร้อนแล้วทุกคน เออ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีรถกอล์ฟบริการนะทุกคน นี่ ก็จะมีเป็นแบบว่าวงเวียนน้ำพุ เดี๋ยวเราจะเดินไปฟอนต์กันนะทุกคน นี่ มุมถ่ายรูปเขาเยอะจริงๆด้วย
แสง
เห็นไหม ใช่ แต่เราไม่ได้เอากล้องมา ไม่ได้เอากล้องถ่ายภาพนิ่งมาด้วย คือระยะทางก็ค่อนข้างจะไกลอยู่เหมือนกันจากตรงนี้ที่ไปฟอนต์น่ะ อืม เดี๋ยวค่อยมาถ่ายก็ได้ รีบไปก่อน คือเมื่อกี้ที่มาตรงเนี้ย นั่งรถกอล์ฟมาไง
ใช่หนูก็นั่งรถกอล์ฟมา
แต่พอเดินเองไกลจังเลย <laughs>
อุ้ยตรงนี้ก็สวย
เออ ชิงช้าสีขาว แล้วเมื่อกี้ระหว่างที่นั่งรถกอล์ฟมาเนี่ย ก็ถามเขาว่าที่นี่คนมาพักเยอะไหม เขาก็บอกว่าเต็มทุกอาทิตย์เลย แล้วเขาก็มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณสองเดือนอะ เขาบอกว่าเขาก็เห็นคนมาเต็มหมดเลย แต่เราว่าที่นี่มันเหมาะกับเด็กๆมาวิ่งเล่นมากเลย เพราะเด็กๆแรงจะเยอะ ก็วิ่งได้เต็มที่ โอ้โห มันใช่ตึกนี้ไหม บันไดสีขาวอะสวัสดี เป็ด <laughs> บันไดสีขาว เดินขึ้นเลย คือตอนนี้ที่ฟอนต์เนี่ยเขาก็กำลังเตรียมอาหารให้เราอยู่ทุกคน โอ้ยบรรยากาศดีมาก ดูไปเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นบันไดโอ้ยเหนื่อย สวัสดีทุกคน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราอยู่ที่นี่ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่กาญจนบุรีต่อนะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนเลยทุกคน บรรยากาศก็เก็บได้บ้าง พอสมควรไม่ได้เยอะอะไรมากมาย วันนี้เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพที่ resort อันนี้อีกครั้งหนึ่งทุกคนก่อนที่เราจะไปที่อื่นนะทุกคน มีสนามฟุตบอลให้เล่นด้วย มีแป้นบาส มีห้องประชุมให้เรา เอาไว้เวลาเราจะมาประชุมนอกสถานที่ แต่ชอบห้องประชุมเขาอะมันสวย สวยจริงๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่า และ เราคิดว่าห้องประชุมเนี่ยเขาทำสไตล์คล้ายๆโบสถ์อะ ดูเลย สระว่ายน้ำก็ไม่ได้ลงเลย ยังไงเราก็ขอจบคลิปที่ อริสโตชิคฟาร์มไว้แค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวเรารอไปดูที่พักอีกที่หนึ่ง ที่กาญจนบุรี เขาก็มีแกะตรงนี้แต่ว่าตอนนี้แกะไม่รู้หายไปไหนทุกคนมันสามารถให้อาหารได้ด้วย ไม่รู้อยู่ฝั่ง นู้นหรือเปล่า อันนี้เรามาเก็บ ภาพอีกทีตอนที่เรากำลังจะกลับ แต่แกะมันน่าจะออกมาตอน เย็นๆ ดูสถานที่เขากว้างใหญ่มาก และตึกด้านบนนี้คือล็อบบี้ทุกคน ถ้าเราจะมากินข้าวหรือว่า จะมาติดต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปที่ตึกหน้านี้ก่อน แต่วันนี้รู้สึกว่า อากาศร้อนและ ร้อนกว่าวันแรกแล้วก็วันที่สองที่เรามา โอ้นอกจากนั้นเขามีคาเฟ่ด้วยทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปดูคาเฟ่ดีกว่า ทางเข้าฟอนต์ทุกคน มีมุมถ่ายรูปด้วย อ๋อเขามีคาเฟ่ด้วยเหรอ หรือว่าคาเฟ่ไม่ขายแล้ว ตรงจุดนี้ก็จะเป็นห้องพักอีกโซนหนึ่ง อันนี้มันคือโอ้ไม่มีอะไร เหมือนอาจจะเคยเป็น บาร์ สำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบการรีวิวโรงแรม Aristo Chic Farm เพียงเท่านี้นะทุกคน นี่ก็ ไปต่อที่อื่น เดี๋ยวเรากำลังจะไปต่อที่พักที่อื่นอีก